อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 เป๊ปปกป้องฮาแลนด์หลังพลาดโอกาสสำคัญทำแมนซิตี้ ได้แค่แบ่งแต้ม เป๊ป กัวร์ดิโอล่าออกโรงปกป้องเออร์ลิงฮาแลนด์หลังจากพลาดโอกาสสำคัญในเกมที่เปิดบ้านเสมอเชลซี 1-1 เป็นเรื่องดีที่เขาได้ยิงถึง 9 ครั้ง และครั้งต่อไปเขาจะทำประตูได้แน่นอน ผมเป็นนักฟุตบอลมาก่อน ผมเล่นมา 11 ปี และยิงไปแค่ 11 ประตู นั่นเป็น 1 ประตู ต่อฤดูกาล นั่นคือสถิติของผม ดังนั้นผมไม่ใช่คนที่เหมาะสมที่จะให้คำแนะนำกับกองหน้า เราสร้างโอกาสมากมายและครั้งต่อไปเขาจะทำประตูได้แน่นอน ผมไม่โทษเขาหรอก มันคือฟุตบอล ทั้งทีมและกลุ่มครึ่งแรกไม่เหมือนตัวเราเลย ความเข้มข้นสูงมากๆ เราต้องทำทุกอย่าง มันเกิดขึ้นในฤดูกาลที่ผ่านๆมาและมันกำลังจะเกิดขึ้นอีก เราคือแมนซิตี้ ดังนั้นเราต้องทำเพื่อตัวของเราเองตลอดเวลา ผมพูดอย่างนั้นตั้งแต่วันแรก เราต้องปรับปรุงผลงานในครึ่งแรก และครึ่งหลังวิธีการเล่นของเราน่าทึ่งมาก โดยทั่วไปแล้วมันดีมากๆหลังจากที่เราเสียประตู ฮาแลนด์หาโอกาสยิงได้มากถึง 9 ครั้ง มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกที่ทำประตูไม่ได้ และเขาพลาดลูกโหม่งแบบจ่อๆตอนที่พวกเขาตามหลังอยู่ โรดี้ทำประตูตีเสมอในช่วงท้ายเกมเมื่อลูกยิงของเขาไปแฉลบเทเวอร์ชาโรบาซึ่งทำให้พวกเขามีโอกาสชนะมาริโซ โปเชติโน แต่ก็ยังทำไม่ได้เลยในซีซั่นนี้ หลังจากทั้งสองทีมเสมอกัน 4-4 ตอนเจอกันครั้งแรก ราฮีม สเตอร์ลิงแนวรุกเชลซีเผยตัวเองมีทั้งความรู้สึกพอใจและผิดหวัง ในเวลาเดียวกันหลังจบเกมนัดล่าสุด ผมพอใจในตอนที่เกมจบลง แต่ในเวลาเดียวกันก็ผิดหวังเล็กน้อย พวกเรามีโอกาสปิดเกมดังกล่าว พวกเรารู้ว่าพวกเขาเป็นทีมที่เล่นบอลได้ดีมากๆ และมีช่วงเวลาในตอนที่พวกเขาต้องใช้สมองในการเล่น พวกเราผิดหวังที่ไม่ได้อะไรมากกว่านี้ สิ่งที่พวกเราต้องทำก็คือรักษาความต่อเนื่องและเดินหน้าต่อไป ถือเป็นบททดสอบและโอกาสครั้งสำคัญ พวกเราต้องลงสนามพร้อมแนวคิดที่อยากจะคว้าแชมป์มาครอง จังหวะทำประตูในนัดล่าสุดผมคิดว่าไคลวอลเกอร์เขาเข้ามาเร็วมาก ผมก็เลยแตะหนีและขอบคุณที่ทำประตูได้ เป๊ป กัวร์ดิโอล่ากุนซือแมนซิตี้ออกมาติงลูกทีมว่าต้องเล่นให้ดีทั้งสองครึ่งไม่ใช่แค่ครึ่งใดครึ่งเดียว หลังทำได้เพียงไล่ตีเสมอเชลซี และรู้ถึงสิ่งนั้นว่าเชลซีจะสร้างความยากลำบากนั่นเป็นเกมที่ดี เราเล่นได้อย่างน่าเหลือเชื่อในครึ่งแรก ครึ่งหลังไม่ใช่ระดับของเราเลย แต่การพบกันกับทีมแบบพวกเขา คุณต้องเล่น 90 นาทีไม่ใช่แค่ครึ่งเดียว ขณะเดียวกันเป๊ปยังพูดถึงเกมในวันอังคารที่จะพบกับเบรนท์ฟอร์ดว่า เราจะเล่นในวันอังคารและเราจะพยายามเพื่อให้ได้แต้มมา ผมไม่ได้ส่งข้อความถึงแฟนๆเกี่ยวกับเรื่องนั้น ผมจะโฟกัสไปที่ทีมของผม และผมก็ผิดหวังกับผลการแข่งขันกับเชลซี เราทำมันอย่างดีที่สุดแล้ว แต่มันก็เป็น1-1 มาริโซ โปเชตติโน กุนซือเชลซีเผย รู้สึกภูมิใจในตัวลูกทีม หลังบุกเสมอแมนซิตี้ 1-1 ถึงถิ่นเอติฮัดสเตเดียมแบบเกือบจะชนะด้วยซ้ำ ผมยินดีมากผมบอกกับผู้เล่นว่าผมรู้สึกภูมิใจมาก ใน3นัดหลังสุดเราเริ่มสร้างสปิริตที่ดีมาก นั่นคือวิธีการที่เราต้องการสร้างทีมของเรา วันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากที่เราจะแสดงเห็น เรากำลังไปในที่ที่เราต้องการ ครึ่งแรกมันดีมากเราปล่อยให้คู่แข่งมีโอกาสคนเดียวในการพบกับทีมอย่างแมนซิตี้สำหรับผมแล้วคือทีมดีที่สุดในโลก ครึ่งหลังพวกเขาบังคับให้คุณต้องถอยลงต่ำ แต่เราสร้างโอกาสในการทำประตูที่2 และหากทำได้สิ่งต่างๆอาจแตกต่างออกไป สิ่งสำคัญคือผู้เล่นต้องตระหนักว่าฟุตบอลมีการแข่งขันที่สูงมาก และเพื่อไปให้ถึงระดับที่เราต้องการเราต้องเจอความยากลำบาก ตอนนี้เราจะมีเกมที่ดีมากกับลิเวอร์พูลในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือเชื่อมั่นต่อไป ตอนนี้เราต้องฟื้นตัวและเตรียมตัวสำหรับเกมนั้นให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โรเบโต เดอซาบี้พูดถึงความทะเยอทะยานในอาชีพของตนคือการคว้าแชมป์รายการสำคัญในอนาคต เกี่ยวกับอนาคตของผมเราจะพูดคุยกับเจ้าของทีมกับสโมสร เพราะผมอยากแข่งขันในวิธีดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ ผมเข้าใจแผนและมันไม่มีปัญหาในการทำงานกับบิ๊กทีม เดซาบี้ยังพูดถึงความทะเยอทะยานในอาชีพของเขาเพิ่มเติมว่า ในอาชีพของผมผมอยากจะแข่งขันเพื่อคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก เซเรียอา บุนเดสลีกา ลีกเอิง และแชมเปี้ยนส์ลีก แต่ไม่มีเวลาที่คุณต้องไป ต้องแข่งขันหรือต้องรอเวลาไปมากกว่านี้ เมื่อถูกถามว่าเขาอยากกลับไปทำงานในอิตาลีหรือไม่ เดซาบี้ตอบว่า ผมรักประเทศของผม ผมรักอิตาลี ผมรักฟุตบอลอิตาลี ผมไม่รู้ เป้าหมายอย่างหนึ่งคือ การกลับไปทำงานในประเทศของผม แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเมื่อไหร่